สวัสดี โอ้ยเสียมือมา คือช่วงนี้เขาเรียกว่าอะไรฮอร์โมนพุ่งปี๊ด วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องหาฝรั่งดีๆ ฝรั่งดีๆก็หายากนะ คือฝรั่งนี้ก็มีหลายรูปแบบ มีหลายโซน มีหลายประเทศ ก็แล้วแต่ แล้วแต่โซนว่าเป็นโซนไหนอย่างเงี้ย แต่ใน ในทางปฏิบัตินั้นก็คือ ถ้าฝรั่งที่ดีเขาจะ take care ผู้หญิงมากๆ คือเขาจะให้เกียรติผู้หญิง เขาจะให้เกียรติผู้หญิงเพราะผู้หญิงหมายถึงว่าเรามีสิทธิเท่าเทียมกันกับเขา เหมือนกับว่าถ้าเราเป็นอะไรสักอย่างเขาจะ worry เขาจะกังวลมากกับเราแบบว่า สมมติเราเจ็บท้องเงี้ย เขาจะเป็นห่วงเราว่าอ่าเป็นอะไรมากไหมอะไรกินยาไหมไปหาหมอไหมหรืออะไร คือเขาจะใส่ใจ นั่นคือฝรั่งที่ดีแล้วคือดูแลเอาใจใส่แล้ว ฝรั่งบางคนนี้เขาจะชอบ kiss ชอบจับกอดชอบมันมันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นพื้นฐาน เป็นพื้นฐานของชี คือพื้นฐานในชีวิตของเขาคือเขามีกอดมีหอมมันเป็นเรื่องปกติคือวัฒนธรรมของเขาต่างกันกับบ้านเรา แต่ฝรั่งที่ที่ที่สัมผัสมานะคือฝรั่งที่โอเคสำหรับเรานั้นก็คือ บางครั้งฝรั่งบางคนก็จะไม่เดินจับมือนะ จะไม่เดินจับมือ นั่นคือ นั่นคือฝรั่ง มันก็ตัดสินไม่ได้ว่าฝรั่งที่จับมือ หรือไม่จับมือจะดีหรือไม่ดี เพราะว่าแต่ละคนนั้นมีเขาเรียกว่ามีบุคลิก บุคลิกในตัวแตกต่างกัน สมมุติถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าอย่างเงี้ย บางคนเขาก็ไม่เดินจับมือหรือไม่อะไร แต่เวลาอยู่ในห้องหรืออะไร เขาก็จะกอดจะหอมมา นั่นคือเรื่องปกติ อันนั้นคือ คือ คือนิสัยเขา แต่ฝรั่งที่เขาจับมือ จับมือนั้นหมายถึงว่าเหมือนกับ เฮ้ย คนนี้คือคน คือ คือคนนี้นะแฟนเราอะไรประมาณนี้ เหมือน เหมือนบ่งบอกว่าเป็นเจ้าของหรืออะไรประมาณเนี้ย เออ มันก็เหมือนกับ เหมือนกับเรามีแฟน อะ ลองเปรียบเทียบคือ เหมือนกับเรามีแฟนเป็นคนไทย เรารักเขามาก เราก็อยากเดินจับมือเขา เกาะแกะเขาอะไร ฝรั่งบางคนก็ ฝรั่งบางคนก็จะเป็นคนเกาะผู้หญิง คือเป็นคนจับผู้หญิง จับมือผู้หญิง ไม่ <laughs> จับมือผู้หญิงเอง แต่การที่จะจับมือนั้นเขาก็จะให้เกียรติคือจับได้ไหม เขาต้องถามก่อนนะ ถ้าจับไม่ได้เขาก็ไม่จับเลย อันนี้คือ อันนี้คือคนที่เขาให้เกียรติเรา นั่นคือฝรั่งที่ดีนะ ที่ให้เกียรติเรา เพราะว่าฝรั่งบางคนนี่นิสัยแย่ก็มี คือมัน มันก็เหมือนคนไทยแหละ มีคนดีบ้าง คนไม่ดีบ้าง ปะปายกันไป คนที่หาเรื่อง เอาแต่เรื่อง พูดไม่ดี ปากไม่ดี อะไรอะ มีหมด อันนั้นคือมี มีทุกสไตล์ แต่อยู่ที่ว่าเราอะจะเจอสไตล์แบบไหน นั่นแหละ คือพยายามจะอัดคลิปให้นานนะ สักสิบนาที โอเค งั้นก็อีกอย่างหนึ่งคือ วัฒนธรรมเขาคือเรื่อง เรื่อง เรื่องเซ็กหรือเรื่องอะไร หรือเรื่องอาจจะเอาใจใส่เนี่ย มันก็แล้วแต่บุคคล บางคนเขาจะใส่ใจเรามาก เขาไม่ได้ worry อะไรกับเรามากมาย รูปลักษณ์ภายนอกก็คือรูปลักษณ์ภายนอก แต่บางคนนี่เขาจะ in mind หมายถึงว่า ต้องการคนที่แบบ เฮ้ย รักเราจริงๆ เอาใจใส่ดูแล แต่การที่เขาดูแลใจใส่เรา เราก็ต้องดูแลเอาใจใส่เขาเหมือนกันแล้วเรา take care เขา แต่ฝรั่งบางคนมันก็ไม่ได้รวยเสมอไปนะ ฝรั่งบางคนน่ะ ถ้ารวยรวยจริงๆ ถ้ารวยจริงๆนี้ เงินเราไม่ต้องพูดถึงเขาให้เองโดยอัตโนมัติคือเรา เราไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่ อยากหวังแต่อยากได้มันไม่ใช่นะ คือเราควรที่จะเอาใจซื้อเขาว่าเออเขาโอเคไหมเหมือนว่าถ้าเราเดือดร้อนหรืออะไรเราพูดกับเขาได้แต่มันไม่ควรที่จะไวจนเกินไปมันคือได้ใช้เวลาเพราะฝรั่งบางคนน่ะเขาก็เป็นห่วงเรานะว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างงี้แต่เขาก็จะหมายถึงว่าช่วยเหลือเราตลอดเวลาคือคือเป็นแฟนกันคือเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกันส่วนมากฝรั่งที่ฝรั่งที่ work ที่สุดนั้นคือฝรั่งที่อายุเยอะแล้วเพราะว่าเห็นไหมลองสังเกตดูผู้หญิงไทยที่แต่งงานกับผู้ชายที่อายุเยอะกว่าเพราะว่าเขานั้นเขาเคยมีครอบครัวมาก่อนเขาผ่านอะไรมาก่อนแล้วเขาก็หาความสุขของตัวเองงั้นคือหาคนที่เขารักเลยหาคนที่รักจริงๆอะไรประมาณนี้ อีกอย่างคือคนที่จริงใจจริงๆนั่นคือคนที่อายุกลางคนแล้วประมาณว่าทำงานแล้วหรือเกษียณแล้วหรือเขาต้องการพักผ่อนหรือใช้ชีวิตปกติ บางคน เขาก็ต้องการมีครอบครัวแบบเหมือนเหมือนเขาต้องการคนที่ดูแล take care เหมือนกันเขา take care เราเราก็ take care เขา เพราะว่าเรารู้ว่าคนไทยนั้นก็ต้องการคนฝรั่งที่รวยๆแต่รวยๆนั้นคือเขา take care เราด้วย เขามีตังค์เขามีเขาเรียกว่าอะไรเงินเกษียณเขาอ่าอันนั้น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 คือส่วนหนึ่ง แต่เราก็ต้อง take care เขาด้วยคือเราก็ต้องจริงใจกับเขา take care เขาเวลาเขาไม่สบายหรืออะไรมีปัญหาอะไรก็คุยกันอะไรประมาณเนี้ยเอออันนั้นคือคือคือฝรั่งที่ดีแต่ฝรั่งที่ไม่ดีนี่ก็คือไม่แคร์อะไรเลยไม่สนใจผู้หญิงเลยเหมือน ให้เราแต่เป็นคน take care อย่างเดียว take care มัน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 เป็นไปไม่ได้นั่นคือ คือคือฝรั่งที่เขามาเจอผู้หญิงเขาจะทำ ทุกอย่างให้ดีที่สุดคือทำทุกอย่างให้ผู้หญิงประทับใจแล้วเราก็ทำทุกอย่างเพื่อให้เขาประทับใจไม่ใช่ว่ามีแต่ ไม่ใช่ว่ามีแต่เฮ้ยทำแบบอะไรทำอะไรที่แบบเฮ้ยเราไม่ชอบตรงข้ามกันเลยมันเป็นไปไม่ได้นั่นคือฝรั่งทุกคนเนี่ยเขาจะ take care ดี ตั้งตั้งแต่ที่เจอมาเขาก็ take care ดีนะคือ พาไปกินข้าวอ่ะมันก็ไปดินเนอร์แหละก็ไปกินข้าวเขาก็จะถามว่าอยากกินอะไรส่วนมากฝรั่งจะถามเรานะว่าอยากกินอะไร เราแนะนำว่า พาฝรั่งไปกินอาหารไทยดีที่สุดเพราะว่า คือเขามาไทยนะคือคือคือเขามาไทยเขาก็กินอาหารบ้านเขาอยู่แล้วแหละไม่ใช่ว่าเขาไม่กินหรอกแต่ว่าบางครั้งบางคราวแบบว่า แต่ว่าเอออยากกินอย่างเงี้ยไปกินได้มาแต่ถ้าเราให้เราไปกินอาหารฝรั่งเนี่ยก็ เอียนเหมือนกันคือมันเลี่ยนอะเพราะว่าแต่ละประเทศนี่ไม่เหมือนกันเหมือนกับว่า อ่ะกินพิซซ่า สปาเกตตี้อ่าอันนั้นอ่า anything เกี่ยวกับเบลมีเยอะแยะมากมาย คือมันมีเยอะคือคือคือแล้วแต่คนชอบแต่ถ้าคนที่กินอาหารฟาสต์ฟู้ดอยู่แล้วก็ไม่ค่อยซีหรอกแต่การที่จะไปกินข้าวเขาเนี่ยก็ยากๆอยู่เพราะว่าเราก็เหมือนกันคือ กินอาหารฝรั่งมันรู้สึกอิ่มเร็วกว่าอาหาร คืออาหารบ้านเราอ่ะพวกข้าวพวกอะไรแต่อาหารที่ อร่อยสุดนั่นคืออาหารไทยพูดจริงๆคืออร่อยสุดคืออาหารไทย แต่เวลาจะพาฝรั่งไปกินข้าวหรืออาหารไทยก็ควรที่จะคิดถึงเขาด้วยนะว่าเป็นยังไงแบบว่าเขาจะกินได้ไหมหรืออะไรก็ต้อง ต้องดูดีๆด้วยว่าอาหารเมนูไหนที่เขาสามารถจะทานได้ไม่เผ็ดเกินไปหรืออะไรอันนี้คือเรา take care ในเรื่องที่แบบอาหารการกินว่าอะไรอร่อยอะไรที่มันแปลกใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยอืมอันนั้นอันนั้นโอเค แต่แต่แต่คือคือในความความรู้สึกส่วนตัวคือกินอาหารฝรั่งนี่ก็รู้สึกเอียนนะคือแบบ เขากินได้ไงอะเรากินไม่ได้มันแล้วแต่เนาะเพราะว่า วัฒนธรรมเรามันต่างกันบ้านเขาหนาวบ้านเราเป็นบ้านเราร้อนอะไรประมาณนั้นแหละแต่ไม่มีอะไรอร่อยเท่าอาหารไทยแล้วพูดตรงๆ ก็ก็เคยเจอมาแบบไปกินอือ เสียดายเนาะเสียดายตังค์ที่ที่กินไปแบบกินไม่หมดอย่างเงี้ยเพราะว่า เราเขากินอาหารบ้านเขาเขากินหมดอยู่แล้วแหละแต่เราไปกินอาหารบ้านเขามันกินไม่หมด มันแตกต่างกัน แล้วทีนี้การที่เราจะเจอคนที่ดีเนี่ยเราก็ควรดีกับเขาถ้าเขาแบบ ใส่ใจเราอะขอเบอร์เรา ขอเบอร์โทรเรา ถามว่าเราเป็นยังไงบ้างวันนี้หรือใส่ใจนั่นคือคนที่ take care คือคนที่เขาเจอเราแล้วแล้วเขาประทับใจเขาก็จะติดต่อมาเรื่อยๆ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 นั่นคนที่เฮ้ยจริงจังจริงอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกคนนั้นก็มีสิทธิ์เลือกเนาะบางคน บางคนนี่เขาอาจจะอายุเยอะเกินไปเราก็คิดว่า เขาจะ อยู่กับเราไม่ได้นานหรือเปล่าหรืออะไรอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คนที่คิดนะแต่ขออย่างเดียวก็คือคนที่จะหาแฟนฝรั่งจริงๆเนี่ยก็อย่าไปทำร้ายคนอื่นเขาคือไม่อย่าอย่าไปทำร้ายคนที่เขาดีอยู่แล้ว หรือว่าเขาดีอยู่แล้วแล้วเราแล้วเราไม่ชอบเขาอ่ะควรที่จะบอกว่าให้เขาไปหาคนใหม่นั่นจะดีที่สุดคืออย่าไปหลอกเขาอย่าไป เขาเรียกว่าอะไร อย่าไปปั่นหัวเขาอย่าไปหลอกเขาให้เขาเสียใจหรือเสียความรู้สึกนะมันเขาจะทำให้ทำให้เขาดูถูกผู้หญิงไทยมากขึ้นนั่นคือนั่นคือเหตุผลที่ทุกวันนี้ฝรั่งเขายังโดนหลอกอยู่แต่ทุกวันนี้ฝรั่งเขาเก่งขึ้นนะ บางคนที่รวยจริงๆอ่ะเขาก็ทำตัวแบบไม่มีกระตังมากมายแต่เขาก็พาไปกินข้าวกินอะไรปกติอันนี้ก็มี แบบที่รวยจริงๆเลยก็มีที่แบบ ชอบอย่างเงี้ยชอบก็ชอบนะ อยากไปไหนมาไหนอะเขาจ่ายให้หมดอะอันนี้ก็มีแต่ในในส่วนน้อยที่นิดนิดหน่อยนะแต่อันนี้เรายังไม่เคยเจอหรอกที่แบบรวยจริงๆแบบไปไหนมาไหนแบบ จ่ายให้ทุกอย่างอะไรอยากไปเที่ยวอะไรอยากได้อะไรอะมันก็หายากอยู่นะแบบนี้ คือก็ลองคิดดูดิเศรษฐีในบ้านเรามีกี่คนแล้วกว่าเขาจะมาเลือกคนที่แบบ ปกติอย่างเราก็คงจะยากแต่ฝรั่งเขาไม่ไม่ไม่ถือเขาเรียกว่าไม่ถือชนชั้นหรือไม่ถือว่าเฮ้ยเอ๊ะคนรวยก็ต้องแต่งกับคนรวยนะอันนี้เขาไม่ถืออยู่แล้ว แต่หาคนดีก็ใช้ใจ ตัวเองรู้สึกยังไง คือแนะนำว่าถ้าเจอหรือดินเนอร์หรือรู้สึกดีหรืออะไรเงี้ย ก็โอเคนะคือคือคุยกันแล้วถูกคอรู้สึกดีมีความสุขอ่ะถ้าตัวเองชอบอยู่อย่างถ้าตัวเองชอบแบบนี้ก็โอเคแต่ฝรั่งนั้นเขาเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่เด็กไงมันแตกต่างกับคนไทยนะคนไทยนี้โตมาพ่อแม่เลี้ยงมา พอจบแล้วหรือทำงานเราก็ต้องส่งให้พ่อแม่ ใช้ให้ น้องใช้ให้ใครญาติพี่น้อง ปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ ควรคิดควรที่จะคิดว่าฝรั่งไม่ได้รวยทุกคนนะ แต่คิดว่าฝรั่งรวยทุกคนมันเป็นไปมันเป็นไปไม่ได้ฝรั่งไม่ได้รวยทุกคน เอาถามว่าอยากได้ฝรั่งโอเคอยากได้ฝรั่งแต่เอาฝรั่งที่ดีดี แต่คำว่ารวยนั้นเหมือนผลพลอยผลพลอยได้ ดี take care เรา แล้วเราก็ take care เขากลับเหมือนกันนะคือเอาใจเขามาใส่ใจเราแหละทุกอย่างคือเอาใจเขาเอาใจเขามาใส่ใจเราก็เหมือนเราเราอยากได้อะไรเราก็ทำเหมือนกัน เพราะว่า สิ่งที่เราทำไปนั่นคือความดีมันไม่เสียหายอะไรใช่ไหม สักวันมันก็จะได้กลับมาแต่คนที่เราทำให้แล้วทำดีที่สุดแล้วแต่เขาไม่เคยทำกับเราเลยนั่นก็ควรที่จะไม่เลือกเขาแล้วคุณไปหาคนใหม่ที่ดีกว่าเพราะทุกคนมีสิทธิ์เลือก ทุกคนมีสิทธิ์เลือกนะเพราะว่าเราก็หาคนที่ match กันชอบกัน match กัน ทุกคนต้องหาอยู่แล้วหาคนที่ match กัน คือคนที่ใช่อ่ะคนที่ใช่มันจะมาเวลาที่ใช่นั่นแหละถึงจะไม่ใช่ตอนนี้สักวันหนึ่งมันก็ต้องใช่อยู่วันนั้นเข้าถูกไหมอาจจะช้าหน่อยก็ต้องใจเย็นๆถ้าใครที่โดนฝรั่งหรือ ผิดหวังมาจากฝรั่งก็ก็อย่าท้ออย่าสักวันหนึ่งก็จะเจอ ก็ขอให้แบบเจอคนดีๆในเว็บไซต์นั้นก็มีมากมายนะคนที่เจออะ แต่ก็ก็ระวังระวังระวังด้วยเพราะว่าบางทีสมมุติว่า เขามาที่เมืองไทยอย่างเงี้ยแล้วเขาบินมาหาเราเลยที่จังหวัดเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ไป take care เขาในจังหวัดที่เราอยู่ใกล้ๆเรามันเขาเรียกว่าอะไรมันคือถิ่นของเราเราไม่ได้ไกลไม่ใช่ว่า อ่าไม่ใช่ว่า อาจจะมีบางคนที่แบบเออจองตั๋วให้เราไปรับที่กรุงเทพก็ได้อันนี้ก็มีแต่ก็ควรที่จะระมัดระวังตัวเองด้วยคือถ้าจะไปคนเดียวนั้นก็เสี่ยงนะคือ นั่นไม่ใช่ถิ่นเรามันไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ ถิ่นของเรามันมันมันก็ลำบากจะกลับลำบากสมมติถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเราจะกลับยังไงอ่ะอันนี้ต้องคิดแผนนะถ้าจะไปเจอฝรั่งหรืออะไรแต่ว่าถ้าอยู่ใกล้บ้านหน่อยไม่กี่โล สามารถนั่งรถบัสหรืออะไรกลับได้อ่ะนั้นโอเคอันนี้มัน มันก็ไม่ไกลมากมายเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันง่ายคือเดี๋ยวนี้มัน ทุกจังหวัดเกือบมีสนามบินทุกที่ถ้าเขาชอบเราจริงๆหรืออะไรกับเราจริงๆเขาจะบินมาเองนั่นคือแบบความจริงจังแบบจากใจอะไรประมาณเนี้ยอืมก็ลองดูก็ยังไงถ้าใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์แล้วกันนะช่วงนี้สิวเหอะจะเป็นจะเป็นอะไรไม่รู้ สิวเหอะมา ช่วงนี้ต้องรักษาหน้าก่อนนะ สิวขึ้น <laughs> สิวขึ้นกับสิวขึ้น ก็ไม่อยากให้ทำนานเพราะอยากจะทำให้ ไปเป็น part เป็น part ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็คือการหาฝรั่งที่ดีนะควรจะเอาคนที่ดีดีดีนิสัยดีจิตใจดีโอเคดีดีดี แต่ รวยหรือจนนั้นคือผลพลอยได้อย่าไปคิดหวังกันนะถ้าคนที่ดีเขาก็ เขาจะไม่ทำร้ายเราเลยเขาจะดีกับเราตลอดนั่นคือคนดีโอเคบ๊ายบายก็ฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะบ๊ายบายมีอะไรก็คอมเมนต์นะจ๊ะ